สวัสดีค่ะ วันนี้ เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำเหรียญโปรยทานกันนะ อุปกรณ์ก็จะมีกรรไกรริบบิ้น แล้วก็เหรียญหนึ่งบาทนะคะ ขั้นตอนแรกเนาะ เราก็จะ นำริบบิ้นนะคะ ตัดขนาดความยาวที่ประมาณ ยี่สิบห้า cm ก็ได้ค่ะ ทั้งหมดสี่เส้นนะคะ อ่า แล้วเราก็นำมาพับนะคะ ให้ได้เศษสามส่วนสี่นะคะ บางคนเขาก็จะพับครึ่ง แต่อันนี้พับเศษสามส่วนสี่ เพื่อให้ง่ายนะคะ ต่อการมองเนาะ อ่า หลังจากนั้นเราก็แยกริบบิ้นออกมานะคะ เป็นสี่เส้นเนาะ โดยเอาเส้นที่หนึ่ง สองคล้องเส้นที่หนึ่งไว้นะคะ แล้วก็ จะเอา แล้วก็เราก็จะเอาเส้นที่สามนะคะ มาคล้องเส้นที่สองเนาะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ ไว้เนาะ แล้วก็เอาเส้นที่สี่นะคะ เส้นสุดท้ายเนาะ เราเอาด้านสั้นหันขึ้นเนาะ นี้เส้นที่สี่คล้องเส้นที่สามไว้นะคะ แล้วก็เราจะ สอดเข้าไปตรงเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สี่ สอดเข้าไปหมดเลย ของเส้นที่สี่เนาะ สอดเข้าไปใต้เส้นที่หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็ดึงให้มันกระชับ ในลักษณะแบบนี้เนาะ มันก็จะไขว้กัน เป็นลักษณะแบบนี้ทั้งสี่เส้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้เหรียญบาทนะคะ เอามาวางไว้ แล้วก็เอาเส้น ทับ เส้นที่หนึ่งทับนะคะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สองนะคะ แล้วก็เส้นสุดท้ายก็คือเส้นที่สี่ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ ตัวนี้ หลังจากเก็บริบบิ้นเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะพลิกด้านมาอีกด้านหนึ่งเนาะ ตัวนี้ อ่า อันนี้เป็นด้านที่สอง เราจะเก็บสองครั้งนะคะ เพราะว่าจะให้เหรียญมันกระชับขึ้น ก็เอาเส้นที่หนึ่ง สอดเข้าไปใต้ เส้นที่อยู่เยื้องๆกันนะคะ ข้างๆ อ่า แล้วก็เส้นที่สองก็สอดเข้าไปเหมือนเดิม ตรงข้างๆกัน อ่า เป็นการเก็บริบบิ้นนะคะ เส้นที่สามก็สอดเหมือนเดิม เส้นที่สี่ก็จะสอดเก็บริบบิ้นเหมือนเดิมค่ะ อ่า แล้วก็จะได้ลักษณะอย่างนี้เนาะ หลังจากนั้นเราก็พลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ ทีนี้เราจะใช้ด้านยาวนะคะ ในการพับเป็น เป็นดอกเนาะ ตัวนี้ อ่า แล้วก็จะดึงหมุโค้งเข้ามาหาตัวเองนะคะ ตัวนี้เป็นลักษณะอย่างนี้ อ่า โค้งเข้ามาหาตัวเองเนาะ ตัวนี้ แล้วก็ดึงนะคะ สีแดงก็จะลงตรงช่องสีแดงเนาะ สีน้ำเงินก็จะลงตรงช่องสีน้ำเงินนะคะ สอดเก็บตรงช่องของมัน สีของมันเนาะ จะได้ไม่สับสนนะคะ อันนี้เราก็หมุนโค้งเข้าหาตัวเองเนาะ แล้วสีชมพูตัวนี้ ก็จะ สอดลงไปนะคะ ใต้สีชมพูเหมือนกัน ส่วนสีแดงก็จะสอดลงไปนะคะ อันนี้ไม่ใช่สีแดง สีส้มนะคะ สอดลงไปตรงใต้ช่องสีส้ม อ่า อันนี้เราม้วน ม้วนผิดนะคะ เดี๋ยวกลับใหม่ต้องม้วนเข้าหาตัวเอง อ่า ในลักษณะแบบนี้เนาะ โค้งเข้านะคะ มันก็จะได้เป็น เป็น อ่า แหลมๆเนาะ ตรงนี้เขาเรียกแหลมๆ อ่า พอเสร็จแล้วนะคะ ได้ทั้งสี่ด้านแล้ว เราก็จะดึงให้มันกระชับนะคะ หลังจากที่เราดึงให้มันกระชับหมดแล้วเนาะ อ่า ต่อมานะคะ เราก็จะทำอีกรอบหนึ่ง อีกชั้นหนึ่ง อันนี้เป็นคว่ำลงนะคะ ตัวนี้เมื่อกี้เป็นแบบหงาย อันนี้คว่ำริบบิ้น แต่ให้สอดช่องถัดมาเนาะ ที่เป็นช่อง ช่องสีน้ำเงิน ตัวนี้ เนี่ย ต้องสอดช่องถัดมานะคะ เอาปลายริบบิ้นลงช่องถัดมาแล้วก็ดึงนะคะ อ่า มันก็จะได้เกี่ยวลักษณะแบบนี้เนาะ คว่ำลงนะคะ อ่า ถัดมาเนาะ สีน้ำเงิน แล้วก็ อ่า ใส่ในช่องสี อ่า ถัดมานะคะ สีชมพูเนาะ อ่า ตรงนี้ก็จะออกพอดี ต่อมา สี อ่า จะเป็นสีชมพู แล้วก็จะสอดช่องถัดมาเป็นช่องตรง ตรงสีส้มเนาะ ตัวนี้ถัดมาก็จะเป็นสอดลงตรงสีแดงนะคะ นี่ก็จะสอดยากนิดนึงถ้าใครไม่ถนัด อ่า หลังจากนั้นนะคะ เราก็ดึงให้มันกระชับให้สวยงามเนาะ ตัวนี้ ถ้า ถ้ากลีบไหนไม่ค่อยสวยเราก็จะดึงให้กระชับนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดปลายริบบิ้นออกเนาะ ตัวนี้ ตัดปลายริบบิ้นออก แล้วแต่ชอบนะคะ สั้นยาว เราจะตัดสั้นหรือยาวก็ได้ แล้วแต่เราชอบ แล้วแต่ลักษณะที่เราชอบเนาะ ก็จะตัดทั้งหมดทั้งหมดเลยริบบิ้น ก็จะเสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะ ก็จะได้เหรียญโปรยทานนะคะ อ่า แบบง่ายเนาะ ตอนนี้ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ติดตามรับชมช่องของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ